พาณิชย์เคาะจ่ายส่วนต่างประกันรายได้ข้าวรวดเดียว หก งวด ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายใน ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว พาณิชย์เคาะจ่ายส่วนต่างประกันรายได้ข้าวรวดเดียว หก งวด ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายใน ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เปิดเผยว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้อนุมัติราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทับหกสิบหก งวดที่ หนึ่งถึงหก รวดเดียว หก งวด โดยมีการจ่ายเงินส่วนต่างให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวบางชนิด และข้าวบางชนิดไม่ต้องจ่ายส่วนต่าง เพราะราคาข้าวสูงขึ้นกว่าที่ประกันรายได้เอาไว้ โดยหลังจากเคาะราคาส่วนต่างแล้ว ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร จะโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรต่อไป ทั้งนี้การจ่ายเงินส่วนต่างในโครงการประกันรายได้ในปีที่ สี่ ยังคงหลักการเช่นเดิม โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร จะโอนเงินเข้าไปยังบัญชีของเกษตรกรภายใน สาม วันทำการ หลังจากที่ได้มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง เช่นเดียวกับปีที่ หนึ่ง ปีที่ สอง และปีที่ สาม โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีที่ สี่ ได้ประกันราคาข้าวเปลือก ห้า ชนิดได้แก่ ข้าวเปลือกหอมมะลิ ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไม่เกิน สิบสี่ ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ไม่เกิน สิบหก ตัน ข้าวเปลือกเจ้าตันละ หนึ่งหมื่น บาท ไม่เกิน สามสิบ ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัน ข้าวเปลือกเหนียวตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ไม่เกิน สิบหก ตัน สำนักข่าว Vihok News รายงาน
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชา องค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคา ม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ